ข้อที่ 5 นะคะ นี่เป็นเหมือนกับข้อที่ 4 เลย เราก็หาได้ทั้งเศษและก็ส่วนนั่นเอง ขอใช้โจทย์นี้เลยแล้วกันเนาะ ก็เขียนรากไว้ก่อนอันดับแรก ถ้าเราจะส่งงานคุณครูก็เขียนรากไว้ก่อนนะคะ จะได้สวยๆ ขีดไว้เลยมีเศษกับส่วนจะได้ไม่ลืมนะคะ ขอทด 27 ก่อน ถ้าทุกคนลองแยกตัวประกอบออกมาแล้วนะคะ 27 มันคือ 3 คูณกัน 3 ตัวค่ะ ต่อไป 512 นะคะ ต่อไปนะคะ 512 ยังไม่คุ้นเคย ก็ลองมาทดดู 512 นะคะ ทุกคนมันลงท้ายด้วยเลขอะไรคะ เลข 2เอาเลข 2 ดู ลงท้ายด้วยเลขคู่นะคะ 2 หารได้แน่นอน เอาแม่ 2 ก่อน 2 2 เป็น 4 ทด 1 เป็น 5 2 5 10 ใช่ไหมคะ ทด 1 เป็น 11 2 4 2 6 12 เนาะ 2 6 12 ต่อไปแม่ 2 อีก 2 1 เป็น 2 นะคะ 2 2 4 ทด 1 เป็น 5 2 8 16 นะคะ แม่ 2 อีกนะคะ 2 6 12 2 4 8 นะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูจะเห็นว่า 64 เอ๊เหมือนเคยเจอมา 64 มันคือ รากที่3ของ64 ก็คือนี่ มันคือ 4 คูณกัน 3 ตัว ดังนั้นเรารู้แล้วว่าเราใช้แม่ 4 เลย ใช้แม่ 4 เลย 4 1 เป็น 4 ใช่ไหมคะ ทด 2 เป็น 6 4 6 เป็น 24 ต่อไป 16 ค่ะ 4 4 16 นั่นเอง ดังนั้น 512 ของเรานะคะ นี่มันคือ นี่ 2 คูณกัน 3 ตัวและก็ 4 คูณกัน 3 ตัว เราก็เอามาเขียนเลยค่ะ 2 คูณกัน 3 ตัว และก็ 4 คูณกัน 3 ตัวแบบนี้ ต่อไปหน้าที่ของพวกเรานั่นก็คือการถอนรากออกมานั่นเอง ถอนรากออกมา ต่อไปหน้าที่ของพวกเรานะคะ นั่นก็คือการถอนรากออกมานั่นเองนะคะ ด้านบนนะคะ ตัวที่ซ้ำกัน 3 ตัวนั่นก็คือ 3 ก็เขียนเลข 3 ออกมา หารด้วยนะคะ ตัวส่วนนะคะ ด้านล่าง หาตัวที่ซ้ำกัน 3 ตัวก่อน ตัวแรกก็คือเลข 2 นะคะ ดึง 2 ออกมาแล้ว ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือ 4 ซ้ำกัน 3 ตัวก็คูณกับ 4 เข้าไป นี่ ดังนั้นข้อนี้พอคูณกันเสร็จสับนะคะ ก็ได้เป็น3 ส่วน 8 นะคะ ก็ตอบเลยค่ะว่า รากที่ 3 ของ 27 ส่วน 512 นี่ก็คือ 3 ส่วน 8 นั่นเองนะสำหรับข้อที่ 5 ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 6 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะมาลองทำดูนะคะ เขียนโจทย์ไว้ก่อน นี่ รากที่3เดี๋ยวบอกเทคนิคนะจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นทศนิยมอะไรคะ ทศนิยม3ตำแหน่ง ทศนิยม3ตำแหน่งมันก็คือ 0.1 คูณ 0.1 คูณ 0.1 นั่นเองแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันต้องเป็นลบทุกคนและมันเป็นจำนวนคี่นะคะแล้วก็ใส่ลบเข้าไปให้เขานี่ คูณกันจะได้เป็นลบนะคะดังนั้นรากที่3ของตัวนี้ถอดออกมาเลยค่ะนี่ซ้ำกัน3ตัวละ นั่นก็คือลบ 0.1 นั่นเองค่ะ ข้อ6ก็เลยตอบลบ 0.1 นะ ต่อไปไปดูข้อ7ค่ะ ข้อ7นะคะ216ทุกคน ข้อ7นะคะ 0.216 นะคะทุกคนลองทดดูจะเห็นว่า216เนี่ย มันคือ6คูณกัน3ตัว นี่6คูณกัน3ตัวค่ะแต่ทีนี้โจทย์เขาต้องการ 0.21 0.216 นะคะทำให้มันเป็นทศนิยม3ตำแหน่งดังนั้นเราก็แยกให้มันออกเป็นทีละตำแหน่งค่ะ ดังนั้นเราก็แยกให้เขาเป็นทศนิยม1ตำแหน่งทุกตัวเห็นไหมอันนี้1ตำแหน่งอันนี้1ตำแหน่ง1ตำแหน่งรวมกันก็ได้3ตำแหน่ง นะคะก็จะได้เป็นข้อนี้ก็เลยเขียนใหม่ได้ว่าเป็น นี่ลบ เขียนโจทย์ นี่ ก็คือ 0.6 นะคะคูณกัน3ตัวก็จะได้เป็น 0.216 นะคะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นลบ 0.6 นั่นเองนะคะ จะเริ่มไปเร็วนิดนึงนะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่8ได้เลยค่ะ ข้อที่8นะคะนี่ต้องการหารากที่3ของ 0.000027 นะคะอ่ะมาขอแอบทดนิดนึง จริงๆมันคิดได้หลายกรณีนะเราสามารถเอาตัวเลขทำให้มันเป็น เศษส่วนก็ได้แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องทำเป็นเศษส่วนก็ได้เราแค่สังเกตเฉยๆนะคะ นี่ มี0 4ตัวใช่ไหมเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนี่เราก็ลองดูนะคะ เราก็ลองดูว่ามันมีกี่ตำแหน่งหน้าตรงนี้ มันมีทั้งหมด6ตำแหน่งค่ะ เรามาพิจารณาก่อนว่า27ปกติ27เนี่ย27เขียนมาก่อน คูอะไรที่คูณกัน3ตัวได้27ก็คือ3 ตัว แต่ทีนี้เราต้องการ 0.000027 เราต้องการ6ตำแหน่งค่ะ เราต้องการ6ตำแหน่ง ดังนั้นเราจะแบ่งยังไงคะ เราต้องการ6ตำแหน่งดังนั้นเราก็จะแบ่งเป็น2ตำแหน่ง3ตัวนะคะก็จะได้เป็น6ตำแหน่งก็จะได้เป็น 0.03 คูณ 0.03 คูณ 0.03 นั่นเองเห็นไหม อันนี้2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง รวมกันทั้งหมดก็จะได้เป็น6ตำแหน่ง นะคะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่คะ นี่เราก็เขียนให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงก็คือ แทนค่าตรงนี้ไปเป็น 0.03 คูณกัน3ตัว นี่คือแสดงวิธีทำ ลงไปใน เอกสารของตัวเองนะคะนี่ซ้ำกัน3ตัวก็ดึงออกมาแค่ตัวเดียว ก็เป็น 0.03 ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 0.03 นั่นเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 2.4 กไก่ข้อที่2นะคะข้อที่2ใหญ่อันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะต่อไปไปดูข้อที่3ได้เลยค่ะ